สวัสดีค่ะ โค้ชเก๋จากเพจ Two Kids Fit Mom คุณแม่ลูกสองยังฟิต กลับมาอีกรอบแล้ว วันนี้มีแขกรับเชิญคนเดิมคนดี เออแล้วตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้าน
เออ
Bougain คาเฟ่แอนด์คราฟต์ค่ะ
ใช่
ซึ่งเป็นคาเฟ่ลับๆ อยู่ที่สันคาม สิบสาม
ลับลับจริงๆลับจริงๆ
ลับจริงๆ เอาจริงถ้าพี่ซินไม่ไม่บอกนะ ไม่รู้นะว่าที่นี่มีเออ
ไม่รู้ ใช่มันไม่เหมือนจะไม่น่าจะมีได้เลยตอนมาครั้งแรกก็ยังงงว่ามีร้านกาแฟได้ด้วยเหรอแล้วเพื่อน
ใช่ อ่าวันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวนะคะ คือวันนี้เราจะมาให้ดูแล้วกันว่าของที่เราสั่งคืออะไรนะคะอ่ะอย่างแรกเลยนะคะนำเสนอนะคะ อันนี้คือกาแฟ อเมริกาโน่น้ำส้มคือชอบมากนะคะ อันนี้นะคะ คือน่าจะเป็นเมนูที่
ใครอยากจะกินกาแฟติดหวานหน่อยเออก็กินได้
มันไม่ค่อยอ้วนมาก เออเพราะว่ามันเมื่อกี้ถามเขาแล้วเขาไม่ได้ใส่ไซรัปอันนี้นะคะ
อ่า โอเค
อ่ะ
มันแซ่บ
ที่สองนะคะคือเป็นมัทฉะนะคะ เป็นชาเขียว
ของโปรดของโปรดเก๋เขาชา
น่ากินมาก มัทฉะ
เก๋
ไปนะคะ เมนูอันนี้เก๋เลือกเอง เพราะว่าอะไรมันเป็น dark chocolate dark chocolate ค่ะ
อีเจกินแล้วอีเจไม่ไหว
ก็เลยแบบว่าเลือกอะไรที่มันแบบ healthy นิดนึง
เธอชอบผู้ชายตัวดำเปล่า
ฮะไม่
เรากินดาร์กช็อกโกแลตนี่ชอบผู้ชายตัวดำใช่ป่ะ
ไม่ นี่คือ lemon tart นะคะ อันนี้เพื่อนสายเลือกเนาะ
ใช
เพื่อนสายชอบแบบเปรี้ยวๆเออ
่ สาวเปรี้ยวก็ต้องเหมาะกับอันนี้นะคะ
เขาก็เลยมางี้
อ่า
อันนี้ของไม่ต้องบอกก็รู้ของใคร <laughs> แคลสูงขนาดนี้ของผู้ชายของผู้ชายนะคะ ของโค้ชแจ็คนะ
แจ็คบอกถามกูหน่อย
กิน
เอาขั้นต่ำเท่าไหร่
กินแล้วไม่อ้วนขนาดนี้เพราะว่ามีตัวช่วย
อ่า
ใช่ถูกต้อง
มีตัวบล็อกนะคะ
นี่เห็นไหม คือพกตลอด พกตลอดค่ะ พกตลอดนะ ก็คือตัวช่วยนะคะ ขาดไม่ได้เลยนะ มันจะมีพวกดักแป้งนะน้ำตาลนะคะ ดักไขมันนะ แล้วก็พวกลดบวมทั้งหลายเก๋จะพกอยู่ในกล่องนี้แล้วพกตลอดเวลาทุกครั้ง ถ้าสังเกตเวลาเก๋ไลฟ์ข้างนอกสถานที่ทุกครั้งเก๋จะมีตัวช่วยไปตลอดนะคะอ่า